ที่ไม่ใช่ความ
ลอยมาลอยก่อนเอาเว้ยเอาเว้ย ไอ้ตะโก
เขาจะเขาจะประกอบเขารอ
กับประคองเขาแต่ช้อนที่มันลอยมาแล้วเนี่ย เอา อึ๊บเอออ่า นี่
มีโดนด้วยอ่ะ
นี่มันนี่ เห็นไหม
ไม่เอาออกเหรอ
เอาออกสิครับเดี๋ยวปลดก่อนเดี๋ยวหักเอา
นี่ไงพี่เต้ยผ้าจับดีกว่า
เฮ้ยเอาครีมไปหักเงี้ยงก่อนเด้
เอาเหรอ
โอ้โห
รอบคอบขึ้นเยอะเลยนะ ตั้งกระโดนมาในร่องพ่อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหักเงี้ยงก่อนเดี๋ยวหักเงี้ยงก่อน นี่ลงได้
ปลาตาบอดก่อนตรงนี้
แน่แน่เอาเลยเชียร์แกแซด แกแขนเลยนะปลาตาบอดหรือเปล่า
หรือมันมีตาเปล่า ต้องพูดใหม่มันมีตาเปล่า นี่ก็กี้ยังพากันรีบพูดเลย ไป ไม่น้อยหน้าเลยนะ พี่รันได้ปลาบึกแล้วกลัวอะไรอ่ะ อิจฉา มีแววอิจฉาในแววตาเนี่ย ถ่ายอะไรอยู่อ่ะ อย่าบอกนะว่าถ่ายวิดีโอ ของพี่เต้ยตัวเล็กกว่าของหมู ไอ้ที่บอกว่าตัวใหญ่ตะเกียบไม่จริง มันเป็นแฟนกับตัวตะกี้แหละไม่มีตาเหมือนกันแหละ
นี่พูดไป พูดไปเลยเชียร์
เอาสิเอามือจับแบบเขาอ่ะนี่ไงนิ้วเบออยู่เนี่ย โดนไปซะสองเขี้ยว ฟันโคตรคมเลยอ่ะ พี่เต้ยจับน่ากลัวว่ะ
ตัวมันไม่พาหรอก
ผ้าผ้า ผ้าแสดงผ้าอยู่ตรงเท้า
ไม่ต้องทำติดแบบนี้
อ้อมก็ถ่ายปลาบึกตัวเองรอไปก่อน ปลาบึก มันเหมือนก็ตกปลาแม่น้ำปลาดุกทะเล เดี๋ยวตกปลาบึก ลูกปลาบึกอะนะ รออีกสักเจ็ดชั่วโคตรมันอาจจะโตขึ้น โอ้พี่เต้ย โอ้โหไม่ห่วงเพื่อนเลยเว้ย
เอา
เฮ้ยอย่างนี้มันไม่หล่ออ่ะพี่เต้ย
แล้วทำไงอ่ะ
พี่เต้ยต้องเอาผ้ามาจับปากไว้แบบเขาจับตะเกียบพี่เต้ยไม่ต้องกลัวหรอกโห นิ้วหนา